แบรนด์รองเท้าแกล้งเหล่า Influencer ด้วยการเอาของราคาถูกมาตกแต่งให้ดูดี และขายราคาแพงเกินจริง Payless เป็นชื่อแบรนด์รองเท้าที่ขายสินค้าในราคาถูก ย้อนไปตอนปี 2018 พวกเขาทำการเปิดร้านขายสินค้าแบรนด์ luxury ขึ้นมาร้านหนึ่ง โดยที่สินค้าทุกชิ้นในนั้นล้วนเป็นสินค้าราคาถูกที่ขายตามปกติ เพียงแต่ว่ามีการ present สินค้าที่ต่างออกไป พวกเขาตั้งชื่อแบรนด์ว่า Palessi แถมยังเปิดร้านในย่านหรูหราที่เมือง LA นอกจากนั้นยังอ้างว่ารองเท้าของแบรนด์นั้นถูกดีไซน์โดยนักออกแบบชื่อดังชาวยุโรปที่ชื่อบรูโน่ พาเลซี่ซึ่งจริงๆ คือเขาไม่มีตัวตนด้วยซ้ำไป ยิ่งไปกว่านั้นยังตั้งราคาสูงกว่าที่ขายปกติไปมาก และในวันที่เปิดร้าน ทางแบรนด์ได้เชิญเหล่าแฟชั่น Influencer มาร่วมงาน grand opening เพื่อสอบถามความเห็นจากคนดังเหล่านั้น แต่ที่น่าแปลกใจ คือมีคนมากมายที่ตอบคำถามไปในเชิงบวก เช่นมีผู้หญิงคนหนึ่งถือรองเท้าที่ปกติขายในราคา 19.99 เหรียญ และให้สัมภาษณ์ว่าจะยอมจ่ายที่ราคา 400-500 เหรียญ หรือที่บอกว่าชอบรองเท้า เพราะคุณภาพของวัสดุที่ใช้สมราคา จาก Influencer ทั้งหมด 80 คนที่มาร่วมงาน มียอดซื้อรวมกันแล้วกว่า 3,000 เหรียญ หรือประมาณ 100,000 บาท โดยตอนหลังทาง Payless ถึงมีการเฉลยความจริง และคืนเงินให้ รวมไปถึงให้รองเท้าที่ซื้อไปกับทุกคนฟรีๆ เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกเจ้าบ้านนะครับ